ดูฮะ อาหารนะครับ
อันนี้ pork chop น้ำจิ้มแจ่ว
อืม อันนี้เป็นหมูนะครับดูฮะอืม ดูหน้าตาน่าสวยมากเลย เหมาะกับเธอดี ดูดิ ดูดูซอสนะ
ละมุนลิ้นมากค่ะจอส
โอ้ดูดิ ดูดิ ซอสนะฮะ ราดนะ มาครับ อืม นี่ฮะ ซอสนะฮะ บดกับสลัดเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะฮะ บอกเลย นี่ครับ กราบสวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะฮะเช้าเช้าอะวันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้มากับลิซี่อุบุญนะวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาเลือกหนังสืออ่านกัน ช่วงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหากิจกรรมเพิ่มนะฮะ ก่อนที่จะไปหาหนังสืออ่านนะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะฮะ เธอไปกินอะไร
อยากกินคาโบนาร่า
เธอมันจะมีไหมอ่ะที่นี่
ซานตาเฟ่นั่นไงซานนั้นซานนั้น
เออซานตาเฟ่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนไลค์รับชมนะครับ ไปฮะเดี๋ยวไปกินซานตาเฟ่กันแซ่บๆฮะไป มาถึงเขาก็นี่ครับเมนูก่อนเลยนะฮะ <laughs> ดูว่าลิซี่อุ้มบุญจะกินอะไรฮะ แต่น่าทานหมดเลยนะ ดูเมนูนี่ อืมรสเด็ดนะฮะ จะกินอะไรมาเนี่ย
เอาเซตนี้ดีกว่า
เนี่ยดูดิ
เซตโปรโมชั่น
เซ็ตโปรโมชั่นนะฮะอุ้ย ตายแล้วคาโบนาร่าเหรอเธอร้อยสี่สิบเก้าบาทเองโคตรถูกเลย
ไม่ใช่คาโบนาร่า บาสปาเกตตี้แฮม
หรอเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเลือกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอาหารมาเลยฮะครับมาแล้วครับโอ้ย ซอสนะสปาเกตตี้นะฮะ ดูฮะฉ่ำๆเลยฮะ ของนี่ครับ ดิซี่อุมุนนะฮะขาดไปได้ดิซี่อุมุนให้ดูฮะ นี่ฮะ โอ้โหโคตรเด็ดเลยนะฮะ มันบดราดน้ำเห็ดนะครับ โอ้โห
เรากินพร้อมกันนะ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเนื้ออะไรเนาะเนี่ย
หมู
หมูนะครับ อืมอาทานเลยทีเดียวฮะ อันนี้เป็นน้ำซอสของเขามาด้วยนะฮะ สุดยอดจริง
เซตนี้สองเซต
รอ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
รอเนื้อผมมาก่อนนะครับ <laughs> นี่อันนี้ของผมฮะ
อ๋อแล้วพี่เคดำไหมคะ
เอาเลยครับพริกไทยดำเลยฮะ เดี๋ยวจะถือกระบอกนี้มาครับ
อันนี้ของเธอ
รอ
อันนี้ของฉัน
เออ
ฉันก็ว่าอยู่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
อันนี้ผมสั่งเป็นมีเดียมแรนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ แรไม่แรเดี๋ยวดูอีกทีนึงดูฮะ
แป๊บนึงนะคะ
อาหารนะครับ
ถ่ายก่อน
โอ้โห วันนี้ลาภปากดิซี่มูลมากเลยนะครับ โหน่าอร่อยมากๆ ผมบอกเลยนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็หาหนังสืออ่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่มไหนก็ต้องรอดูนะครับ เริ่มจากนี่ฮะ
อันนี้ pork chop น้ำจิ้มแจ่ว
อืม อันนี้เป็นหมูนะครับ
อันนี้จะชิมเบาๆให้ดูก่อน
เดี๋ยวดูฮะอืม
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
ขาดไม่ได้นะฮะซิบูลเป็นคนชอบมาก ชอบเหลือเกิน มันบดนะครับ ให้ดูนะ นี่ฮะ อืมเห็ดทัฟเฟิล
ละมุนลิ้นมากค่ะจอส
อารมณ์แบบผู้ดีมากเลยอะ
วันนี้เรามาในรูปแบบผู้ดีอังกฤษ ซ้อมไว้เผื่อไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา
เออเอาไปครับ นี่ซอสนะฮะ ซอสอะไรนะ
ซอสครีมข้าวโพด
โอ้โหหน้าตาน่าสวยมากเลย เหมาะกับเธอดิ ดูดิ โอ้ดูซอสอะ อุ้ยครีมยั่วอย่างนี้เลยฮะ
ละมุนลิ้นมากค่ะจอส
มาฮะเดี๋ยวผมกินก่อนนะฮะ ของเอ็มบาร์เบอร์นะฮะ รอดูนะฮะ เดียแลนะครับ โอ
โอ้โห้
ดูดิ ดูดิ
โอ้โห
สุดยอดจริงฮะ ซอสนะฮะ ราดนะ อืม มาดูใกล้ๆฮะ อืม
เตรียมพร้อมนะคะ
มาครับ อืม
เป็นไงบ้างคะ
โคตรดี มันบดตามเลยนะฮะ อืม ดูนะฮะ อืม เห็นเห็ดไหม อืม โคตรนัว ไม่เข้ากับหน้าตาเลยฮะ สปาเกตตี้นะฮะ ผมชอบนี้มากที่สุดเดี๋ยวให้ดู
คืออะไร
เห็ดนะฮะ เห็ดทรัฟเฟิลฮะ
เดี๋ยวจะเข้า
อืม ละมุนลิ้น ต่อไปเป็นเส้นนะฮะ โอ้ยควันฉุยเลย โอ้ยดูควันดิ มาครับ
อ๋อ
อืม โคตรใช่บอกเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งนะ อ่าครับเดี๋ยวให้ได้ซีอุมุนลองของผมนะฮะ
อร่อยไหมอ่ะ
สั่งแลให้ทุกคนได้ดูหน่อยเร็ว ดูแลนะเนี่ยราดเลย น้ำจิ้มนะครับ อืมดูนะฮะมาครับ เป็นไงละมุนลิ้มไหม
ละมุนอยู่ แต่ไม่เคยกินแรขนาดนี้ ไม่เคย
ผมขอลองของลิซซี่นะฮะ อืมซอสนะดูดิ
อร่อยปะ
กินถึงข้าวเหนียวเลยอ่ะ
เออแจ๋ว อันนี้จะแบบอ่อนๆมากกว่าข้าวโพด
ดูนะฮะ อืม
อร่อยไหม
แล้วก็ สลัดหน่อยฮะ แก้เลี่ยน เป็นไฟรายนะฮะ มาครับ นี่ฮะ นี่ฮะซอสนะฮะ บดกับสลัดเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะฮะบอกเลย อืม โคตรดี อ่ามีเดียมอ่ะอืมดูดิ แดงฉ่ำเลยนะฮะ อืมสดชื่น ชิ้นนี้ชิ้นมหากาพย์เลยนะครับบอกเลย ซอสพริกซอสมะเขือเทศไม่ต้องฮะรสชาติเขากลมกล่อมดีอยู่แล้วนะฮะ ชิ้นใหญ่ฮะ อืม ค่อยละ ฉ่ำๆนะฮะสายกินมันบดนะผม รสนัว มาครับไทยและต่างประเทศฮะกินข้าวแซ่บๆเหมือนกันนะฮะวันนี้ลาบปากกันอีกแล้ว อิ่มอร่อยมากมายฮะ วันนี้อิ่มไหมเนอะ
โอ้แน่นท้อง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูหนังสือกันนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมไปก่อนครับลิปซี่อุบุญครับ <laughs>